สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งานปิ่นหทัยรันนะครับ เป็นงานของโรงเรียนเตรียมอุดม ขณะนี้เป็นเวลา ตี 4:45 งานจะเริ่มปล่อยเวลา ตี 5:30ครับ เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศงาน แล้วก็ซุ้มอาหารต่างๆนะเขาบอกว่างานนี้ต้องเอากระเป๋าผ้ามาด้วยนะครับ เพื่อมาเก็บของครับ เดี๋ยวเรามาดูงานกันว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวดูซุ้มอาหาร มีปาท่องโก๋นะครับ มีเฉาก๊วย ก็มีซุ้มสปอนเซอร์ต่างๆนะครับนี่ เบอร์ดี้ นี่คือซุ้มอาหารนะครับ งานจัดที่โรงเรียนเตรียมอุดมนะครับปิ่นป้ายปิ่นหทัยรัน นี่ pacer มาดูซิว่าเขามี pacer กี่นาทีกันบ้าง นี่ pacer กี่นาทีครับ
อันนี้60ครับมินิ60นะครับ
60 เราจะตามไหวไหมวันนี้
ไหวครับสบายสบาย
โอเค
เพจพูดคุยครับ
ได้นี่80นี่ <laughs> มี90ครับ โอ้มีซุ้มอีกเยอะเลย โอเค มีเวทีนะครับ ซุ้มอาหารเยอะมาก เขาว่ากันว่างานนี้ใครไม่เตรียม กระเป๋าผ้ามาถือว่าพลาด เดี๋ยวมาดูเก็บภาพกลุ่ม pacer โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนปล่อยตัว นี่คือกลุ่มเหล่า pacer ทั้งหลายนะครับ ที่จะมาช่วยนำทาง นี่เราจะเกาะกลุ่มนี้ได้กี่นาที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเกาะกลุ่มนี้ได้กี่กิโล
เพจพูดคุยครับ
<laughs>
คุยคนเดียว คุยคนเดียวครับ
Sweeper 10 กิโล sweeper ด้วย 80 นาทีนะครับ อันนี้ 80 นาที มี 90 เดี๋ยวเราไปรอปล่อยตัวกัน
ถ้าในตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมานับเขาดาวถอยหลังกันนะคะพี่ก้อง
เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะปล่อยตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าดาวปล่อยตัวกัน
ในตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วค่ะทุกคนเตรียมตัวนะคะขออนุญาต
ขออนุญาตลงเสียงแต่ก่อนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วในตอนนี้เราจะเริ่มต้นนับที่
นับถอยหลังกัน
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ไปแล้วครับ ปล่อยตัวแล้ว ลืมกดนาฬิกา
เย้ โบกไม้โบกมือให้กับพี่ๆด้านบนเวทีได้นะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย
พี่ครับวิ่งให้สนุกและที่สำคัญนะครับปลอดภัยนะครับผม
เดี๋ยวเรา ไปตาม pacer 60 นาทีกัน โอเค ปล่อยตัวแล้วครับกับงานปิ่นหทัยรัน โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ โอเค เดี๋ยวเราจะถึงโต๊ะน้ำ2 กิโลแล้ว ที่2แตกแล้ว ตามเพจ6ไม่ไหว60 นาทีไม่ไหว ระยะมันเกินนะ ถึงโต๊ะน้ำนะครับหน้าสนามกีฬา เอาน้ำก่อน วันศุกร์เพิ่งวิ่งมา ซับหนึ่ง วันนี้มาวิ่งต่อไม่ไหว แตก โอเค ทำน้ำครับ เราเจอใครเนี่ย งานปิ่นหทัยครับ
ฮะ
งานปิ่นหทัยเตรียมอุดม
ปิ่นไทยเหรอ อ๋อ
นี่มางานอะไรครับการมิน
ใช่กามิน
โอเคครับ เราเจอคุณปอนะครับ โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยาน100 ปี ของจุฬานะครับ ไปเราไปดู สวนสวยๆกัน นี่ครับ สวยงามสวนก็ ประดับไฟสวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ชมยาวๆ ใครสนใจอยู่แถวนี้มีผักก็มาวิ่งที่นี้ได้นะครับ ซ้อมเนินซึมเล็กๆเพิ่มความแข็งแรง เราชมกันนี่ โดยรอบก็เปิดไฟสวยงามนะครับเช้ามืดก็มาวิ่งกันได้ เขามีซุ้มเหมือนจะมีงานอะไรด้วยนะ งานอะไรเนี่ย มีเวทีด้วย โอเค ส่วนเราก็ เดินชมวิวกันไปนะครับเพราะว่าแตกแล้วเจ็บด้วย ในการเจ็บ
วิ่งยากเหรอคะ
ใช่ เจ็บครับเจ็บ แตกครับแตก จุดรับน้ำที่2กิโลเมตรที่4 โอเค อยู่ในสวน100 ปีครับ มีสระบ่อบัว โอเค มา กินน้ำก่อน ไปกันต่อ ออกจากสวนแล้วครับ โอ้จุดนี้สวยมาก เขาน่าจะเรียกอุโมงค์จามจุรีหรือเปล่า มันเป็นอุโมงค์ต้นไม้จริงนะเนี่ย โอ้สวยมากครับ ชมวิวกันไปยาวๆ นี่อุโมงค์ต้นจามจุรี สวยจริง ไปถ่ายรูปกัน ไปไปไป มาสัมภาษณ์ศิษย์ปัจจุบันก่อน อยู่ชั้นไหนกันครับ
ม.4 ครับ
ม.4 ครับวิ่งกี่โลครับ
5 โลครับ
โอเคครับเหลืออีก2 โลแล้วใช่ไหมครับ
ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจครับ
ตอนนี้พี่บอกให้ ตอนนี้โลที่7พี่วิ่งมา7 โลแล้วไปเพราะฉะนั้นเราเหลืออีก3 โลอย่าหยุดไปเร็วไปเร็วไปเร็วสวัสดีครับ วิ่งหนีกล้องปะครับ <laughs> อยู่ชั้นอะไรครับ
อยู่ม.5 ค่ะ
อ๋อโอเคครับสายอะไรครับวิทย์หรือศิลป์ครับ
วิทย์
โอเควันนี้วิ่งกี่โลครับ
5
โอเคสู้ๆครับแล้วจบแล้วไปอีก2 โล อ่ะ เรามาดูกันว่าเราเจอใคร ขาแรงขาแรงมากับสาวน้อย ดูหัวสีหัวซะก่อน ขาแรงขาแรงขาแรงสนามเทพนี่ <laughs> พี่ฟอร์ดของเรานั่นเอง <laughs> ไปเลย
เจอกลับมาพี่ไปทางนู้นไป
<laughs> เก่งมากเลยลูก ขอบคุณครับ ไปเข้าเส้นชัยกัน ไปเดี๋ยวเราเข้าเส้นชัยพร้อมกัน เราเข้าเส้นชัยแล้วไปไปไป ถ่ายรูปกัน โอ้ โอเค โพคาลี่ รับเหรียญกันครับ
พี่บีบไหมคะ อ๋อ อยู่ข้างใน โอเคค่ะ บีบอยู่ข้างในนะ
โอเค
ยืนรอ
เรียบร้อยนี่
เยี่ยมไหมคะ
พี่ไก่แก้วผู้จัดงาน
ไก่แก้วยืนรอเสร็จละ
วันนี้นักวิ่งกี่คนครับ
3,000 กว่าคนค่ะแต่ว่ามาน่าจะมา 2,500 ขอบคุณค่ะอาหารอร่อยค่ะ
โอเคเก่งมาก งานจัดดีมากครับพี่ ครับ
เชิญได้เลยค่ะ
ครับ
ย้อนไปถ่ายรูปให้ไม่ทันแล้ว
<laughs>
มาเหรอ
นี่ พี่เก๋นักวิ่งอัลต้า และพี่ติ๊กผู้กำลังจะผ่าเข่า
เราต้องจะพาเขาบ้างเราได้วิ่งเก่ง
ไป ชมบรรยากาศงานกัน
ไม่ได้เลย
จะถ่ายรูปต้องซื้อก่อนนะครับ
ไม่ตอนแรก
วันนี้เราเจอด็อกเตอร์แต่เราห้ามถามเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ได้
<laughs> วันนี้งานวิ่งครับ
วันนี้งานวิ่งและกินวิ่งเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะครับกับงานปิ่นหทัยรันปี 2025 ก็จัดเป็นงานที่จัดได้ดีมากนะครับแล้วก็เส้นทางดีคนไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ อาหารอร่อยนะครับของแจกเพียบ ครับก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเรากลับแล้วเราพบกันใหม่กับปิ่นหทัยรันในปีหน้าครับสวัสดีครับ